FoodTheFast เมนูดีนาทีเดียวกับเมนูข้าวปั้นกะเพราหมูทอดเริ่มจากสามเกลอ กระเทียมพริกหมูสับ ผัดจนหมูสุกแล้วเรามาปรุงรสกันครับ ปรุงรสด้วยคนอร์อร่อยชัวร์ผงปรุงครบรสรสหมูอร่อยเข้มข้นด้วยเครื่องเทศแบบไทยแท้ครบเครื่องทั้งกระเทียมและพริกไทยน้ำมันหอยซอสปรุงรสแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำน้ำตาลผัดเครื่องปรุงให้เข้ากัน เพิ่มความหอมด้วยใบกะเพรา ตักใส่ถ้วยพักไว้ให้เย็นลงจากนั้นก็นำกะเพราลงไปคลุกกับข้าวครับ นำมาปั้นให้แน่นจากนั้นก็นำข้าวปั้นมาคลุกแป้งไข่และเกล็ดขนมปังเดี๋ยวเรานำไปทอดกันครับทอดให้ผิวนอกสีเหลืองทองพอนะครับเพราะว่าข้างในของเราสุกแล้ว ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน และนี่คือข้าวปั้นกะเพราหมูทอดเมนูสุดสร้างสรรค์อร่อยชัวร์ใครไม่ได้กินมีสิ้นใจแน่นอน